สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพบกับการติวข้อสอบภาษาอังกฤษนะ โดยช่องนี้นะคะจะเป็นช่องใหม่ของเราเอง เป็นช่องที่ใช้สอนภาษาอังกฤษเป็นหลักเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยจบครุศาสตร์ภาษาอังกฤษ แล้วก็จบศิลปศาสตร์ภาษาอังกฤษนะ จะไม่ได้รับสอนวิชาอื่นนะคะ เนื่องจากยังไม่แม่น <laughs> คือถ้าพูดตรงๆคือไม่สามารถสอนวิชาอื่นได้เลย เพราะว่ากลัวจะไปสร้างความเข้าใจผิดให้กับนักเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอยึดวิชาภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ โดยสไตล์การสอนเราจะค่อยๆสอนแบบช้าๆเพื่อปูพื้นฐานก่อนนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอแรกที่ใช้ในการสอนภาษาอังกฤษนะ โดยส่วนตัวนะคะ เรียนจบมาแล้ว สาม ปี แล้วก็ทำงานมาตลอด สาม ปี แต่ช่วงนี้เนี่ยเพิ่งว่างงานนะ ก็เลยตัดสินใจเออถ้างั้นเราเราเปิดช่องสอนเด็กๆด้วยดีกว่านะคะ ซึ่งสไตล์การสอนของเรานะคะ เราจะเน้นเอาข้อสอบมาให้นักเรียนดูแล้วก็ช่วยกันทำเนาะ ใครที่คิดไม่ทันหรือว่าดูไม่ทันสามารถกดย้อนดูได้นะคะ เพราะว่าอยากให้อยากให้นักเรียนไทยเราเนี่ยมีความเก่งในเรื่องของภาษาอังกฤษมากขึ้น เก่งในที่นี้คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยในสี่ choice เนี่ยฉันตอบถูก แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันถูกเพราะอะไร อันนี้ไม่เอานะทุกคน อย่างน้อยตัวเองตอบถูกคือต้องรู้ว่าเราถูกเพราะอะไรด้วยนะคะ อ่ะโอเคเริ่มเลยดีกว่า โดยข้อสอบตรงนี้นะคะจะเป็นของสทศเนาะ เป็นข้อสอบที่ออกโดยหน่วยงาน น่าจะเป็นของรัฐนะคะ เป็นข้อสอบ O-net อ่า เป็นของปีล่าสุดเลยก็คือปี สองห้าหกห้า นะคะ เป็นฉบับของเด็กชั้นป หก ซึ่งอันนี้เราก็ใช้ติวนักเรียนป หก ที่ที่อยู่ในโรงเรียนเก่ามาแล้วเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าข้อสอบของป หก ค่อนข้างง่าย จะไม่ได้มีเรื่องของ grammar อะไรเท่าไหร่นะคะ จะเป็นคำศัพท์ล้วนๆเลย แต่เราจะขออนุญาตสอน grammar ด้วยนะ เพราะว่าเผื่อใครที่อยากรู้หรือมีวิธีการที่อยากจะดูว่า เอ้ย ข้อสอบแบบนี้เนี่ยสามารถวิเคราะห์ยังไงดูยังไงได้บ้างนะคะ เราจะขออนุญาตเสริมในเรื่องของ grammar ในเรื่องของ tense ด้วยนะ จะไม่ได้สอนแต่คำศัพท์อย่างเดียวนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้ที่มากขึ้นกว่าคำศัพท์เนาะ อ่าเริ่มที่ข้อแรกเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่า Tara อ่าใครมองไม่เห็น ขออนุญาตนะ ทุกคนต้องซูมเอาเองนะคะ เขาบอกว่า Tara เนี่ย is driving and she sees this sign โอเค บอกว่า Tara เนี่ยกำลังขับรถอยู่ Tara สำหรับมือใหม่นะคะ มือใหม่หรือใครที่กำลังต้องสอบเรื่อง tense หรือว่าเรียนอยู่ระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง แบบเนี้ย ในยุคนี้นักเรียนเท่าที่เราเคยเจอนะ ส่วนใหญ่ม หนึ่ง ม สอง ก็เรียนเรื่อง tense แล้วนะคะ ก็เลยจะขออนุญาตสอนเรื่อง tense ควบคู่ไปด้วยกันเลยเนาะ หรือใครที่เคยเรียนมาแล้วแล้วลืมก็มาช่วยกันทวนความจำนะคะ ในประโยคนี้นะ Tara Tara เป็นประธานใช่ไหมคะ ประธานคืออะไร อ่า เขียนไว้ก่อน ประธาน อันนี้ไม่ใช่ประธานในพิธีนะคะ ประธานคือคำที่เป็นคำนาม หรือคำที่เป็น pronoun นะคะ จะต้องเป็นทั้งนามหรือ pronoun เท่านั้นนะ เพื่อที่จะบอกว่าใครเป็นคนทำอะไรอยู่ อ่า ซึ่งเราต้องตอบแล้วว่า Tara คือใครเนาะ ก็คือชื่อของคนนะคะ ชื่อคนจะต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะทุกคน เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะนะคะ ชื่อเฉพาะก็คือชื่ออย่างเช่น ชื่อประเทศ อ่า ชื่อจริง นามสกุล หรือแม้แต่ชื่อเล่นเราเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นนามเฉพาะนะคะ ส่วนนามทั่วไปเนี่ย อันนี้เป็นการทบทวนความรู้นะ เพราะว่าเราคิดว่านักเรียนที่เข้ามาดูเนี่ย น่าจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ นามทั่วไปจะเป็นนามสามัญนะคะ หรือ common nouns นั่นเองเนาะ เช่นคำว่า table อ่า chairs book microphone อย่างเงี้ย เป็นนามทั่วไปนั่นเองเนาะ อ่ะ เขาบอกว่า Tara is driving Tara มีหนึ่งคน เราใช้ is ถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกนะ เพราะอะไร is คืออะไรก่อน สำหรับคนไม่มีพื้นฐานเลย is คือ verb to be ค่ะ verb to be ที่เรามักจะท่องกันเนี่ย ในโรงเรียนเรา เราเชื่อเลยว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณครูจะต้องพาท่องว่า verb to be คือ is am are ซึ่งมักจะแปลว่า เป็นอยู่คือ อืม เราว่าทุกคนต้องเคยโดนให้ท่องแบบนี้ ซึ่ง is am are ถามว่า is am are จะใช้ในกรณีไหนได้บ้าง หนึ่งเลยนะคะ is เราจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ ประธานที่เป็นเอกพจน์คืออะไร เอกแปลว่าหนึ่งค่ะ แสดงว่าประธานที่เป็นเอกพจน์ก็คือประธานที่มีหนึ่งคน อ่า หนึ่งสิ่ง หนึ่งอย่าง เช่น หมาหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัว ก็ได้นะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ย ประธานที่เป็นเอกพจน์ที่เรามักจะท่องกันก็คือ he she it ถูกต้องไหม อ่า หรือว่าจะเป็น a cat a dog อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อมา am am ค่อนข้างง่ายหน่อยนะคะทุกคนก็คือใช้คู่กับ I อย่างเดียวเลย อ่า ส่วน are are ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่เป็น verb to be เนาะ จะใช้กับนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ ต้องขออภัยนะคะ มันเป็นกล้องที่เก่าแล้วเนาะ นามที่เป็นพหูพจน์คืออะไร คำว่าพหูนะคะ แปลว่า มากกว่าหนึ่ง อ่า เพราะฉะนั้นเราเดาได้เลยว่า are เนี่ย จะต้องใช้กับนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งใช่ไหม เช่นอะไรได้บ้าง เช่น อ่า คิดไปพร้อมกันนะ you we they two cats three dogs ประมาณนี้นะคะ อ่า ทีนี้ปัญหาที่เป็นข้อวิตกกังวลของเด็กหลายคนนะคะว่า จารย์ทำไม you มันถึงต้องใช้ are ล่ะ ในเมื่อ you เนี่ย มันพูดถึงคนเดียวก็ได้เนาะ อย่างเช่น I love you อย่างเงี้ย เรารักใคร เรารักแค่คนเดียวใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น you เนาะ คืออย่างนี้นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจัดให้ว่า you เนี่ย มีได้ทั้งหนึ่งคน หรือมีมากกว่าหลายคนก็ได้ เออ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ค่อนข้างซับซ้อนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาเลยจัดให้ว่าเออ งั้นให้ you เนี่ย มันไปใช้คู่กับ are ไปเลยนะ ต่อให้มี you แค่คนเดียว หนูต้องใช้คู่กับ are เท่านั้นนะลูก หนูจะใช้ you กับ is ไม่ได้เด้อ ให้จำไว้นะคะ ต่อมา เราย้อนมาดูโจทย์ Tara is Tara เป็นชื่อคนใช่ไหมคะ ชื่อคนหนึ่งคนก็ใช้ is ต่อมา driving verb เติม ing แบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่ามันอยู่ใน tense อ่ะ เดี๋ยวปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่ง มันอยู่ใน tense ที่ชื่อว่า present continuous อ่า present continuous คืออะไร เดี๋ยวครั้งหน้าจะสอน จะเดี๋ยวจะพยายามสอนตั้งแต่ต้นเลยนะคะ present continuous present แปลว่า ปัจจุบัน continuous แปลว่า กำลังดำเนินอยู่ อ่า ใครฟังไม่ทันสามารถย้อนกลับไปได้นะคะ ปัจจุบันกำลังดำเนินอยู่ <laughs> เสียงติดนิดนึง ปัจจุบันกำลังดำเนินอยู่ หมายความว่ายังไง หมายความว่า present continuous เนี่ย จะใช้พูดถึงหนึ่งเลย สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ในตอนนี้ อ่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เท่านั้นนะคะ โดยในบางครั้งเนี่ย ถ้าโจทย์เขาใจดีหน่อย เขาอาจจะให้คำบอกเวลามา เช่น อาจจะมีคำว่า right now Now หรืออีกคำหนึ่งคิดว่าเด็กๆหลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วก็คือคำว่า at the moment นะคะอ่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ก็จะใช้โครงสร้างของ present continuous ซึ่งโครงสร้างของ present continuous โครงสร้างของมันคืออะไร เราย้อนไปดูโจทย์ Tara คือประธานใช่ไหมอ่า โครงสร้างนะคะ โครงสร้างของ present continuous ก็คือประธาน ตามด้วย is am are และบวกคำกริยาที่ลงท้ายด้วย verb ing ค่ะ อ่า ถามว่าในเมื่อมันมีทั้ง is am are ผมควรจะใช้ตัวไหนดีครับอาจารย์ แนะนำว่าให้ย้อนไปดูที่ประธานนะคะ อ่า ถ้าประธานมีหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งตัวหนึ่งอันหนูใช้ is โอเค ถ้าประธานเป็น I หนูใช้ am ถ้าประธานมีหลายสิ่งหลายอย่างหลายคนเราใช้ are แล้วก็บวกคำกริยา แล้วเติม ing นะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างในประโยคบอกเล่านะ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปจะค่อยสอนเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเหมือนคลิปปูพื้นฐานเนาะว่าข้อสอบหนึ่งข้อเนี่ยเรามองอะไรได้บ้างนะคะ อ่าทีนี้เราลองย้อนมาดูนะคะ ที่โจทย์เลย Tara is driving Tara ขับรถ เพราะฉะนั้นการที่เขาใช้โครงสร้างของ present continuous เนี่ย คือเป็นการเน้นย้ำว่าเขาขับตอนไหนคะ ขับเมื่อคืนไหม หรือว่าขับเมื่อวานนี้ ขับตอนไหนเอ่ย อ่ะ แสดงว่าต้องขับตอนไหน ใช้ present continuous แสดงว่าต้องขับณตอนนี้ใช่ไหมโอเคกำลังขับอยู่เลยในตอนนี้เนี่ย and and ตัวนี้เป็นคำเชื่อมนะคะกำลังขับรถอยู่ และก็ she sees this sign เธอเนี่ยก็ sees อุ๊ย อาจารย์คะทำไมเมื่อกี้อ่ะเขาทาร่ายังใช้ is บวก verb ing อยู่เลย แล้วทำไมข้างหลัง and ถึงมากลายเป็น verb เติม e อ่า verb เติม s แล้วล่ะ อ่า เพราะอะไรกันเนาะอันนี้น่าสงสัยมาก ๆ เลยนะคะ อธิบายแบบนี้ก่อน เราดูประโยคข้างหลังนะทุกคน หนูจะเห็นนะคะว่าการที่เขาใช้ตัวเชื่อม and มาคั่นเนี่ย ให้หนูคิดไว้ในใจเลยว่า พวกตัวเชื่อมเนี่ย หน้าที่ของมันคือเชื่อมประโยคหรือเชื่อมคำ โอเคไหม ซึ่งในที่นี้นะคะ and เขาเชื่อมระหว่าง Tara is driving อันนี้เป็นประธาน กริยา แล้วก็ verb ing อันนี้เป็นประโยคนะคะ ส่วนหลัง and she sees this sign ก็เป็นประโยคใช่ไหม แสดงว่า and เนี่ย มันทำหน้าที่เชื่อมประโยค สอง ประโยคเข้าด้วยกันเนาะ ทีนี้เรามาดูข้างหลัง and ค่ะ she เป็นประธานใช่ไหมคะ ประธานเป็นเอกหรือพหูพจน์ อ่า เก่งมาก เป็นประธานเอกพจน์ แน่นอนว่าพอเจอประธานเสร็จ สิ่งที่ตามมาแบบขาดไม่ได้ก็คือ verb หรือก็คือกริยาใช่ไหมคะ แต่ เฮ้ย จาน see เติม s แบบเนี้ย มันคืออะไรครับผม อ่า ว่าง่ายๆนะคะ โครงสร้างอันนี้เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเขียนฝั่งนี้นะคะ โครงสร้างแบบนี้เนี่ย เมื่อกี้เราจำได้ไหมว่า เราเราเจอกันเรื่องของ present continuous ไปแล้วเนาะ อ่า แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ present continuous แล้ว อันเนี้ยเขาเรียกว่า present simple present simple คืออะไรคะ อ่า มาถอดทีละตัวก่อน present แปลว่าอะไร มีใครจำได้มั่ง present แปลว่าปัจจุบันนะคะ simple แปลว่าทั่วไป อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว present simple อะไรที่เป็นปัจจุบันหรือเป็นทั่วไปเนี่ย เราก็จะใช้ present simple ถามว่า present simple ใช้ได้ในกรณีใดบ้างหนึ่งเลยนะคะ ใช้กับสิ่งที่เกิดเป็นประจำอ่าอะไรที่เกิดเป็นประจำ เราใช้ present simple นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าผมเนี่ยกินข้าววันละสามมื้อครับอาจารย์ อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดเป็นประจำนะคะ หรือว่าผมเนี่ยไปโรงเรียนทุกวันเลย จันทร์ถึงศุกร์ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เกิดเป็นประจำเนาะ อันนี้คือสอนคร่าวๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะ ขอดูก่อนว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวครูจะค่อยๆสอนลงลึกไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่า เอ้ย ผมตามเรื่องนี้ยังไม่ทันหรือยังไม่แม่น เดี๋ยวเราสอนลึกๆอยู่นะ อันนี้ขอดูก่อนว่านักเรียน feedback เป็นยังไงนะคะ ต่อมา present sim นอกจากจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำแล้ว ยังพูดถึงสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่เป็นความจริงนะคะ เราจะใช้ present simple ในการพูดนะ แล้วก็ข้อที่สาม เรื่องทั่วไป เรื่องทั่วไปก็คือเรื่องอะไรก็ได้ที่เราอยากจะบอกคนอื่นนะคะ เรื่องทั่วๆไปเลยเนาะ กับสี่ อันนี้ข้อสอบออกบ่อยแล้วเด็กก็จะงง ก็คือเรื่องของตารางเวลา อ่า อันนี้ดอกจันสองตัวเลย ตารางอะไรก็ตามนะคะ เช่นตารางเวลา ตารางเดิน รถไฟ ตาราง เอ่อ ขึ้นเครื่องบินแบบเนี้ย เราก็จะใช้ present simple เนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตามความจริงอยู่แล้ว ถูกต้องไหม อ่ะ เพราะฉะนั้น ต่อมาดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างของ present simple ก็คือประธานบวกด้วย verb ช่องที่หนึ่ง อาจจะมี s หรือ es ตามหลังด้วยก็ได้ ถามว่า อ้าว แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าประธานบวก verb หนึ่ง แล้วผมต้องใส่ s หรือ es กรณีไหน s es นะคะ มันจะมาอยู่ในกรณีที่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ อ่า ประธานเป็นเอกพจน์คืออะไร ก็คือประธานที่เป็น he she it หรือเป็น a cat a dog อะไรอย่างเงี้ย มีหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเอกพจน์นะคะ อืม โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อแรก เหมือนจะง่ายเนาะ จริงๆข้อสอบมันง่ายแหละ แต่ว่าครูอยากทำให้มันยาก <laughs> ครูชอบทำให้นักเรียนเป็นคนคิดวิเคราะห์ให้เป็นนะคะ บางทีเราเราเรียนเนี่ย เรามองแค่ว่า เฮ้ย มองแบบผ่านๆ แล้วก็ตอบไป มันก็จริงๆมันก็ได้นะ แต่ว่าอยากให้ฝึกเรื่องของการดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม อยากให้ฝึกเรื่องของการวิเคราะห์ด้วยว่า เอ้ย โจทย์ออกมาแบบเนี้ย คิดในใจแล้วว่า อุ๊ย เขาใช้ present simple เนี่ย แสดงว่า เอ้ย มันเกิดเป็นประจำหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะมีการสอนที่แบบข้อหนึ่งคือตีไปประมาณ สิบ นาทีอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนม.ปลายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นป.หก ก็ได้ ก็สามารถเข้ามาดูเพื่อทวนความรู้ได้เหมือนกันนะ ทาร่ากำลังขับรถ driving ไม่จำเป็นต้องมี a car หรือไม่จำเป็นต้องมี car มาเป็นกรรมนะคะ เพราะว่า driving เนี่ยเป็นคำกริยาที่ละกรรมได้นะ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เพราะว่าคำว่า driving มันแปลว่าขับอยู่แล้วเนาะ ฝรั่งเขาก็เข้าใจแหละว่ามันคือขับรถยนต์นะ คงจะไม่ใช่ขับรถอีแตนอย่างเงี้ย เออ บ้านเขาไม่มีนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ทาร่ากำลังขับรถอยู่ และเธอก็เห็นป้ายนี้ อ่า ฉะนั้น what does it mean มันหมายความว่าอย่างไรล่ะ อ่า ดูข้อแรกเลย หนึ่ง you can park here คุณสามารถ park ตัวนี้แปลว่าจอดรถนะคะทำหน้าที่เป็นคำกริยานะ แต่ถ้า park ที่เราแปลกันตลอดว่าสวนสาธารณะเนี่ย มันคือคำนามนะคะ อ่า ต้องดูให้ดีนะว่ามันแปลว่าอะไร You can park here ก็คือคุณสามารถจอดรถตรงนี้ได้ อ่า ต่อไปข้อที่สอง You can take photos คุณสามารถถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปเราใช้คำว่า take photos นะคะ ถ่ายได้หลายรูปหน่อยก็เติม s เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่คนก็มักจะถ่ายรูปหลายรูปอยู่แล้ว นึกนึกภาพเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย มีเหรอคนถ่ายแค่รูปเดียวแล้วกลับบ้าน ไม่น่ามีเนาะ ถ่ายรูปต้องใช้ take นำหน้าเท่านั้นนะคะ อันต่อไป สาม Here is the post office Here is คือที่นี่ here แปลว่าที่นี่ ที่นี่คือ the post office ก็คือที่ทำการไปรษณีย์นั่นเองเนาะ และข้อที่สี่ Here is the playground อ่า here is เหมือนเดิมเลย ที่นี่คือ the playground อ่ะ คืออะไร ไม่ใช่วงดนตรีนะคะ playground คืออะไร สนามอะไร อ่า ก็คือสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ อ่า ทุกคนลองดู ลองดูป้ายนี้เคยเห็นไหม ของจริงมันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ในต่างจังหวัดนะเราจะไม่ค่อยนิยมเห็นเท่าไหร่ เราจะไปเห็นแถวแถวที่มันเจริญหน่อย เช่นกรุงเทพหรือในตัวเมืองนะคะ P ตัวเนี้ยมันเป็นตัวย่อนะคะ มาจากคำว่า park park ที่แปลว่าจอดรถนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ควรจะเป็นข้อที่เท่าไหร่เอ่ย ถ่ายรูปไหมหรือยังไง อ่าคำตอบคือ ข้อที่หนึ่งนะคะ You can park here จอดรถที่นี่ได้นั่นเองเนาะ อันนี้เอาไปทวนนะคะ นี่ซูมให้ เออ ซูมเอาออกก่อน อ่ะ แนะนำว่าตอนทำข้อสอบให้เอาความรู้เนี้ยทวนด้วยนะ และก็สามารถดูคลิปนี้ได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะพยายามอัปเดตคลิปอื่นๆตามหลังเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาดูค่ะ